เขาเลิกกันแต่อยู่บ้านเดียวกันหมายความว่าเลิกไม่ขาดไงบางทีเขาอาจจะมาโกหกเราก็ได้ว่าเขาเลิกกันจริงๆแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้เลิกกันก็ได้เพราะเขาอยู่บ้านเดียวกันนะจ๊ะน้องคนเจ้าชู้เนี่ยเวลามันอยากจะมีชู้เวลามันอยากจะมีเมียน้อยเนี่ยมันก็จะโกหกซ้ำๆโกหกเหมือนกันทั้งนั้นน่ะเลิกกันแล้วแต่ต้องอยู่บ้านเดียวกันเลิกกันแล้วแต่แยกกันอยู่ไม่ได้เพราะต้องทำงานด้วยกันมีธุรกิจด้วยกันต้องเลี้ยงลูกด้วยกันพ่อแม่ไม่ยอมให้เลิกมีหนี้สินผูกพันต้องผ่อนบ้านเป็นชื่อร่วมกันมีรถเป็นชื่อร่วมกันจุดจุดจุดร่วมกัน สุดท้ายแล้วมันก็ยังร่วมกันอยู่นั่นแหละมันไม่ได้เลิกกันขาด นะหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้เลิกกันด้วยแต่มันอยากได้เราเป็นเมียน้อย มันก็เลยมาโกหกเราว่ามันเลิกกันแล้วแต่มันอยู่บ้านเดียวกัน คำเนี่ยคนที่อยากมีชู้อยากมีเมียน้อยผัวน้อยใช้เหมือนกันหมดเลิกกันแล้วแต่อยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่มีอะไรกันแล้วนะ อยู่บ้านเดียวกันเฉยๆไม่ได้นอนห้องเดียวกันแล้วนะใครจะไปรู้อ่ะเดินเข้าไปดูในบ้านเขาเหรอ ฮะ เวลาเขามาโกหกเขามาแหกตาเราเนี่ยเราเคยเดินเข้าไปดูถึงในบ้านเขาไหมว่าเขาเลิกกันจริงๆ หรือเขาไม่ได้นอนเตียงเดียวกันจริงๆนะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขายังอยู่ด้วยกันหรือเขายังมีทะเบียนสมรสด้วยกัน หรือเขายังไม่ได้เลิกกันอย่างแท้จริงตามกฎหมายหรือแยกกันอยู่ตามพฤตินัยเนี่ยก็ถือว่าเขาไม่ได้เลิกกันถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะกลายเป็นชู้เราก็จะกลายเป็นเมียน้อยเข้าใจเปล่าถ้าไม่อยากเป็นก็ถอนตัวออกมาไม่ต้องไปเชื่อคำโกหกโง่ๆทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะเวลามันอยากมีชู้มันก็จะโกหกอย่างนี้แหละเลิกกันแล้วแต่ยังอยู่บ้านเดียวกัน เลิกกันแล้วแต่ยังอยู่คอนโดเดียวกันเพราะชื่อเป็นชื่อร่วม นะ เหตุผลโง่ๆไว้หลอกคนง่ายๆเข้าใจป่ะถ้าเราไม่ใช่คนง่ายๆเราก็อย่าไปโดนหลอกอย่างโง่ๆ จบนะ